Foodie มีสาระ The Podcast อยู่ที่ไหนก็ฟังได้กับ Podcast สำหรับคนรักการกิน พร้อมชวนคุณมานั่งฟังเรื่องราวของอาหารจานต่างๆ ผ่านการเล่าจากคนที่รักการกินเช่นเดียวกันกับคุณ เตรียมตัวให้พร้อมฟังกันสบายๆกับรายการ Foodie มีสาระ The Podcast
กินเคียงกับอาหารก็ได้ กินเป็นอาหารว่างก็ดี กับเมนู Mashed Potato หรือมันบดอาหารต่างประเทศที่ทุกคนต้องเคยลอง สวัสดีคุณผู้ฟังรายการ Foodie มีสาระ The Podcast ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พบกับออยอีกเช่นเคย กับเมนูอาหารวันนี้เนี่ยเราไปต่างชาติกันบ้างนะคะ อย่างมันบดเนี่ยเชื่อว่าที่หลายๆคนเนี่ยต้องเคยลอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากถามว่าคุณผู้ฟังรู้จักมันฝรั่งกันใช่ไหมเอ่ย เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จัก เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นเมนูนี้ผ่านผ่านตา หรือเห็นคนผู้คนนิยมทานกันมากมาย ไม่ว่าจะมาในรูปแบบที่เป็นเครื่องเคียง หรือมาในเมนูหลักก็ตาม มักจะมาพร้อมกับเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกอย่างเนื้อย่าง แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องทานคู่กับมันบดของเรานั่นเอง แต่มันบดนั้นนะคะ ถึงแม้จะเป็นอาหารที่นิยมต่างประเทศ แต่ไทยตอนนี้เราก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ไทยเรานะคะก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปอีกเช่นกัน เมนูมันบดเป็นเมนูที่ทานง่ายและก็มีวิธีทำที่ง่ายอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปฟังวิธีการทำมันบดเนี่ย เรามาทำความรู้จักมันฝรั่งที่เป็นวัตถุดิบหลักในเมนูมันบดของเราก่อนดีกว่าค่ะ มันฝรั่งและมันเทศเนี่ยมาจากโลกใหม่ อเมริกาในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า สิบหก เนี่ย แต่ฝรั่งเนี่ยรู้จักและกินมันเทศมาก่อนเกือบร้อยปี โดยชาวอังกฤษเนี่ยเรียก potato เพี้ยนมาจากภาษาถิ่นคาริบเบียนหรือไฮติว่าบาทาทาและภาษาสเปนว่าพาทาทามันฝรั่งมาทีหลังและใช้เวลาเกือบสองร้อยปี กว่าจะได้รับความนิยมแต่มาทีหลังนั้นน่ะกลับดังกว่าค่ะ ด้วยชื่อว่า potato ถูกฉกชิงใช้เรียกมันฝรั่งมาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ และมันบดแรกๆเลยเนี่ยมีในสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ สิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้เลยในเทศกาลขอบคุณพระเจ้า mashed potato หรือว่ามันฝรั่งของเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในแบบอเมริกันเท่านั้นนะคะ หลายประเทศในยุโรปเนี่ยมีมันบดปรุงรสและใส่เครื่องเคราต่างๆไปเนี่ยเช่นเดียวกับมันฝรั่งทอด มันฝรั่งต้ม และมันฝรั่งอบนั่นเองค่ะ วิธีการทำมันบดนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดค่ะ เพียงทำตามขั้นตอนนี้ เริ่มจากส่วนผสมกันก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนผสมมันบดของเรานั้นมีมันฝรั่งสองลูก เนยสดชนิดเค็ม หนึ่งส่วนสอง ถ้วย นมสดรสจืด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เกลือป่น พริกไทยป่นสำหรับปรุงรส เรามาดูที่วิธีการทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากล้างมันฝรั่งให้สะอาด ปอกเปลือกออกจนหมด จากนั้นใช้ส้อมเจาะรูบนมันฝรั่งให้ทั่ว ใส่มันลงในถ้วยกระเบื้อง แล้วจากนั้นก็นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ ใช้ไฟแรงประมาณ แปด นาที นำออกจากเตา หรือใครนะคะที่ไม่มีไมโครเวฟเนี่ยก็เราก็สามารถนำมันไปต้มแทนก็ได้นะคะ พอมันเริ่มสุกแล้วเนี่ยใช้ส้อมบี้มันฝรั่งขณะร้อนๆจนละเอียด แล้วใส่เนยสดลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน ถ้าหากว่าอยากให้มันบดเนี่ยมีเนื้อที่เนียนมากขึ้น ให้ใช้ตะแกรง แล้วก็ค่อยๆเติมนมสดลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบ จากนั้นนะคะ เติมพริกไทยป่นลงไปตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ฟังกันไปแล้วเนี่ย เมนูมันบดหรือว่า mashed potato ของเรานั่นน่ะ น่ากินกันใช่ไหมคะ ออยฟังแล้วออยยังหิวเลยค่ะตอนนี้ แต่ส่วนผสมและวิธีการทำที่ยกมาเนี่ย เพียงแค่เป็นวิธีที่ง่ายๆเท่านั้น ยังมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้มันบดของเรานั้นน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ เช่นอาจจะเพิ่มชีสลงไปก็ได้ แต่การบริโภคนั้นนะคะ ควรให้อยู่ในหลักโภชนาการ ทานพอเหมาะพอควรพอนะคะ เพราะเมนูนี้เนี่ยมีไขมันที่สูงพอสมควร ขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ครัว ดอท ซี โอ และ ดับเบิลยู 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 ดอท คุกกิ้ง ดอท กระปุก ดอท คอม ด้วยค่ะ และก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังและติดตามรายการ Foodie มีสาระ The Podcast สำหรับ episode นี้ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ